มีความคืบหน้าของโครงการ Artemis 2 ของ NASA และสหรัฐอเมริกานะครับ ล่าสุดนี่นะฮะมีการเคลื่อนจรวด SLS ที่จะพามนุษย์ไปยังดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งในรอบ 54 ปี พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่อง IT ก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ มาครับ
ครับผม
อาร์ทิมิส 2นะฮะเราเคยเล่าข่าวไปแล้วว่า กำหนดการที่จะพามนุษย์ไปดวงจันทร์เนี่ยคือเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
ซึ่งกำหนดเอาไว้ประมาณวันที่ 6 กุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นอันนี้เข้าเดือนมกราคมเข้าสู่ปลายเดือนแล้ว
อืม ครับ
ความพร้อมต้องมีแล้ว
ใกล้แล้ว
จรวดต้องไปรอที่ฐานแล้ว
อ่าถูกต้องครับ
นะฮะอ่ะรายละเอียดอยู่นี่ครับ
ครับผมตอนนี้นะครับยาน SLS นะครับพร้อมยาน Orion นะครับผมถูกพาออกจาก
ครับผม
Vehicle Assembly
ครับ
Building นะครับผมไปยังฐานปล่อย
ครับ
39B นะครับเมื่อวันที่ 17 มกราคม
ครับผม ฮะ
ปี 2026 นะครับโดยใช้
ครับ
Crawler Transporter วิ่งระยะทางราว 4 ไมล์ด้วยความเร็วต่ำมากครับ
ครับผมคือ
โอ้โห นี่คือ
ไอการเคลื่อนย้ายจรวดเนี่ยเนื่องจากจรวดมันใหญ่มากนะ
ครับ อืม
เฉพาะท่อนที่1ของ SLS เนี่ย
อืม
สูง 98 เมตร
โอ้โห สูงมาก
รวม Orion ขึ้นไปอีกรวมยอดทั้งหมดเนี่ยทั้งยานเนี่ยนะฮะขึ้นไป 100 กว่าเมตร
ครับ โอ้โห
ใหญ่มากหนักมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นการจะเคลื่อนย้ายออกจากฐาน จากโรงเก็บไปยังฐานปล่อย นะฮะระยะทางไม่ไกลเลยนะ
อืม
4 ไมล์
อืม
วิ่งกันเป็นวันๆครับเพราะว่ามันวิ่งช้ามากมันต้องค่อยๆกระดึบกระดึบไปหมุนไปล้อไปเป็นล้อใหญ่ๆหลายๆอัน
ครับ
นะฮะแล้วเวลา NASA เขาเอา footage เนี้ยมาใช้งานเขาก็ต้อง
อืม
fast speed เราทุกคนก็จะเห็นว่าแบบจรวดมันไปอย่างรวดเร็วอ่ะปื๊ดไปเลยเข้าฐานจอดด้วยจริงๆนั่นคือ
วืบ
fast speed ครับวิ่งกันจริงๆเนี่ยระยะทาง4ไมล์นะ ใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน ค่อยๆไป ค่อยๆไป
ใช่ครับ มันช้ามากนะครับผม
นะฮะ มันช้ามากๆแล้วสถานะล่าสุดตอนนี้จรวดเป็นไงครับถึงฐานปล่อยหรือยังครับ
ตอนนี้ถึงฐานปล่อยแล้วครับ อยู่ทีมงานเนี่ยกำลังเตรียมขั้นตอนในการเชื่อมระบบไฟฟ้าเชื้อเพลิง แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานเพื่อทำการทดสอบต่อไปนั่นเองครับผม
นี่นะฮะที่ต้องรีบไปขนาดนี้บางคนบอกรีบ จรวดจะไปขึ้นออกจากโลกวันที่ 6 กุมภาพันธ์ทำไมรีบไปอ่ะนี่มันเหลืออีกตั้งหลายวัน
ครับ อืม
ใช่ไหมเขาก็ต้องไปเตรียมอย่างอื่นนะฮะ <laughs> มันยังมีการทดสอบที่ตอนอยู่ที่ฐานปล่อยอีกนะฮะซึ่งมีการขั้นตอนอะไรบ้างครับ
อืม ใช่ครับ ก็คือจะเป็นขั้นตอนการ West Dress Rehearsal นะครับผมคือการ
ครับผม
เติมเชื้อเพลิงไฮโดรเจนและออกซิเจนเหลวเต็มระบบนะครับผม
นี่
แล้วก็ยังมีการซ้อมเขาน์ดาวน์ด้วยนะครับ จนถึงประมาณ
ครับ
T29 นะครับ วินาทีก่อนยกเลิกเพื่อเช็คความพร้อมของระบบทั้งหมดด้วย
ครับผม นี่คือทั้งหมดเนี่ยนะฮะคำว่า T29 คือเขาจะเตรียมความพร้อมทุกอย่างให้เหมือนจริง
อืม
แล้วก็ดำเนินการไปจนกระทั่งเหลือ29วินาทีก่อนปล่อย
ครับ
แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้น
อ่า
ซึ่งมันต้องเติมเชื้อเพลิงเข้าไปจริงเนาะเติมไฮโดรเจนเติมออกซิเจนเหลวนะฮะส่วนไอตัว
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
booster ข้างๆเนี่ยมันเป็นเชื้อเพลิงแข็ง
อืม
อันนี้เติมตั้งแต่ลงประกอบแล้ว
ครับ
นะฮะอัดไว้แน่นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไปเติมใส่ไอ้ลำกลางเนี่ยนะฮะตัวของ
ครับผม
SLS
ใช่ครับ
นะฮะซึ่ง ระหว่างทางที่เติมระบบไฟเช็คนู่นเช็คนี่นับถอยหลังด้วยมันก็จะมีการซ้อมด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งจะมีการวิเคราะห์ข้อมูลทีนี้ SLS เนี่ยรอบนี้ Artemis 2 จะได้ไปในวันที่ 6 หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับขั้นตอนพวกนี้
อ๋อ
เพราะเขาต้องตัดสินใจก่อน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกครับ
ครับ
ทีมบริหารนะครับจะต้องตัดสินใจตามความพร้อมของการยิงจรวด ในหน้าต่างยิงเร็วที่สุดประมาณวันที่
ฮะ
6 กุมภาพันธ์นะครับโดยภารกิจจะใช้เวลาประมาณ 10 วันแล้วก็พาลูกเรือ 4 คนในการโคจรรอบดวงจันทร์แล้วก็พากลับโลกครับผม
นี่ ครับผมนะฮะ
อืม
คือเขาเรียกว่า Windows
อืม
นะฮะคือจังหวะที่จะทำจริงๆคล้ายๆ F1 นะ
อ่า
F1 คือเขาจะมองว่าช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนยางก็จะเรียกเป็น Windows แห่งการเปลี่ยนยาง
อ่า
การปล่อยจรวดหรือการทำภารกิจอวกาศเขาก็จะมองว่า
อืม
Windows นี้จะเริ่มต้นเมื่อไหร่เพื่อกำหนดแผนงาน
ครับ
นะฮะซึ่งคำว่า Windows เนี่ยหมายความว่าถ้า Windows เริ่มขึ้นที่ 6 กุมภาพันธ์
อืม
แสดงว่าความพร้อมอันดับหนึ่ง ต้องไปถึง 6 กุมภาพันธ์ให้ได้
อืม
การซ้อมทั้งหมดเนี่ยจะวันที่เท่าไหร่ก็ช่างในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
กุมภาพันธ์
นะฮะทำทุกอย่างก็ได้
ครับ
โดยที่จะกำหนดเป้าหมายไว้ว่าเฮ้ยเป้าหมายแรกทันไหม 6 กุมภาพันธ์
ครับผม
สมมติซ้อมอะไรไปปุ๊บเจออะไรติดขัด
อืม
Windows เปลี่ยนเลย
อ๋อ
จาก 6 ปุ๊บจะเปลี่ยนเป็น 7 ทันทีสมมติว่าเติมเชื้อเพลิงลงไปเอ้ย เราเจอปริมาตรเชื้อเพลิงที่มันไม่ถูกต้องนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ
เปลี่ยนเลย
Windows 6 กุมภาจะเปลี่ยนทันทีแล้วเขาก็จะออกข่าวทันทีเลยว่าอ้าวตอนนี้ต้องเลื่อนออกไปแล้วนะเพราะขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยพอมันติดอะไรปุ๊บมันต้องแก้
ครับ อืม
ไอ้เวลาแก้ก็จะ extend ออกไป
อืม
เป็นอย่างนี้ทันที
ครับผม
นะครับ ความสำคัญของโปรเจกต์ Artemis 2 นี่คือ จะเป็นการนำเอามนุษย์ ไปเยือนดวงจันทร์
ครับ
ซึ่งครั้งสุดท้ายนะครับครั้งล่าสุด
อืม
ที่เราไปเนี่ย
ครับผม
คือโครงการอพอลโล 17 ปี
โอ้โห
1972
72เลยโอ้โหนานมาก
นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ 54 ปี
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีคนอื่นไปดวงจันทร์เลย
<laughs> ใช่ครับ
ไม่มีใครไปเลย
ไม่มีใครไปเลยมนุษย์
54 ปีที่ผ่านมาบางคนบอกอ้าวแล้วที่เขาลงข่าวกันล่ะโซเวียต
ครับผม อ่า
อินเดียญี่ปุ่นอะไรเนี่ยไปลงดวงจันทร์กันเยอะแยะไปแต่ยาน
ครับ
ลำเล็กๆไม่มีคนเลยเป็นระบบอัตโนมัติ
อืม ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
ซึ่งถ้าไอ้ระบบอัตโนมัติเนี่ย NASA ก็ไปบ่อยเลย
อืม ไปไปหลายที่แล้ว <laughs> ครับผม
ไปเยอะเลยนะฮะไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้ามีคนไปด้วยเนี่ยนี่คือ54ปีมาแล้วนะ
ใช่ครับ อืม นานมาก
โอ้โห ก็เลยรู้สึกว่านี่มันคือเรื่องใหญ่มากๆนะฮะซึ่ง
ครับผม
การมีคนไปในครั้งนี้นะฮะมันก็จะต้องมีลูกเรือไปทั้งหมดนะฮะเขาบอกว่ามีทั้งหมด4ท่าน
ใช่ครับ
เราเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับผมนักเรือทั้งหมด4คนนะครับมีรายชื่อดังนี้นะครับผมมีลีสไวแมนนะครับเป็นผู้บังคับบัญชาการจาก
มาครับ ครับ ครับ
NASA นะครับผม
ครับ
วิกเตอร์โกเวอร์นะครับเป็นนักบินจาก NASA
ครับ
คริสติน่าคอสนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภารกิจจาก NASA เช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็เจเรมี่เฮนเซนนะครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญภารกิจจาก CSA ของแคนาดา
Canadian Space Agency นะฮะ
ครับผม
ก็จะมี4คนนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งในภารกิจนี้น่าสนใจคือมีผู้หญิงไปด้วย
อืม
เขาจะเป็นผู้หญิงคนแรก
ครับ
ในประวัติศาสตร์มนุษย์โลก ที่ได้ไปลงไม่ได้ไปลงไปถึงดวงจันทร์
บริเวณดวงจันทร์
<laughs> เกือบพูดผิด
<laughs> เกือบแล้ว
นะฮะคืออาร์ทิมิส 2เนี่ยไปถึงดวงจันทร์นะ
อืม
แต่ไม่ได้ลงนะ
ครับ
ไปวนหนึ่งรอบแล้วก็ไปวนหลายๆรอบแล้วก็ตรวจสอบขั้นตอนต่างๆแล้วก็บินกลับ
วนเฉยๆครับ
นะฮะคือเป้าหมายของอาร์ทิมิส 2บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าก็ไปถึงแล้วอ่ะทำไมไม่ลงเลยล่ะ พี่ครับมันไม่ใช่กิ่งอำเภอพลพิสัยที่จะได้แบบว่า ขับรถไปถึงแล้วก็ทำธุระได้เลยมันไม่ใช่ครับ
ครับ
มันไม่ใช่ครับคือการจะไปเนี่ยนะฮะคือผมจะบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันคล้ายๆกับตอนสมัยอพอลโล
อืม
ที่ลงสัมผัสพื้นดวงจันทร์แล้วมนุษย์ลงไปยืนบนดวงจันทร์เหยียบดวงจันทร์คืออพอลโล 11
ครับ
อพอลโล 10 ก็แบบเดียวกันนี้เลย
อืม วน
บินไปถึงดวงจันทร์แล้ว วน
ครับ
นะฮะจริงๆอพอลโล 10 เนี่ยคือภารกิจเนี่ยแตกต่างจากอาร์ทิมิส 2 นี้นิดนึงคือไม่ใช่แค่ไปซ้อมเตรียมจะลงเฉยๆนะ
ครับ
ปล่อยยานลูกออกมาแล้วด้วยอ่ะ
อืม
คือซ้อมถึงแค่ก่อน landing อ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอายานลูกเนี่ยสมมุติว่าเอ้ยอันนี้คือขากลับแล้ว
อืม
ต้องกลับไปรวมกับยานใหญ่แล้วก็กลับ ซ้อมไปและกลับ
ครับ
ให้ครบถ้วนเหลือแค่ landing
อืม
แล้วก็ยกภาระ landing ให้กับอพอลโล 11 เลย
อ่า
เพราะตอนนั้นเนี่ยขั้นตอนมันผิดกัน
อืม
คือโครงการอพอลโลมันถูกเร่งจอห์นเอฟเคนเนดีบอกว่าเฮ้ยเราต้องไปดวงจันทร์ก่อนโซเวียตให้ได้
ครับ
ไม่ฉะนั้นเราเสียรางวัลแน่เลย ยูริกาการินมันก็ออกไปนอกโลกได้ก่อนเราดาวเทียมสปุกนิกมันก็มาก่อนเรามันทุกอย่างมันก่อนเราหมดเลยเราไปดวงจันทร์ก่อนมันให้ได้เราชนะ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะมันเลยบีบไง
ใช่ฮะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วอพอลโล 10 เนี่ยซ้อมกันแบบว่า เต็มเหนียวจริงๆหลังอพอลโล 10 มันต้องมีขั้นตอนอื่นอีก
อ๋อ
แต่ไม่ทันละก็รวบอพอลโล
ครับผม
11 แล้ว
ไปเลย
ลงเลยเหยียบเลยเดินเลย
ครับ
ซึ่งโชคดีมากๆที่ทุกคน
ปลอดภัย
ปลอดภัยแล้วก็กลับมาได้
ใช่ครับ
แล้วก็ไปแล้วไปอีก12มีแค่13นะอพอลโล 13 ที่เป็นหนัง
ครับ
ที่เจออุบัติเหตุระหว่างทางแล้วก็ต้องวนดวงจันทร์แล้วก็กลับเลย
อืม อืม
อันนั้นหาทางกลับรอดได้ก็บุญแล้ว
<laughs> สุดยอดแล้ว
นะฮะถังออกซิเจนรั่วขนาดนั้นโอ้โห
ครับผมน่ากลัว
ดีไม่ตายกันนะฮะ
ครับผม
แล้วอพอลโล14 15 16 17เนี่ย
อืม
โอ้ยลงกันเป็นว่าเล่นเอารถไปวิ่งเล่นไปตีกอล์ฟกันบนดวงจันทร์ สนุกสนานใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ฮะ
คำถามคืออะไรรู้ไหม คนที่ รู้เรื่องพวกนี้เขาก็จะบอกว่าก็นี่ไง สหรัฐเนี่ยโกหกเราหรือเปล่า
อืม
เคยไปถึงขนาดไปเล่นกอล์ฟบนดวงจันทร์ได้ขนาดนี้ทำไมทุกวันนี้ไม่ไปอีกรอบล่ะ
อืม
ความรู้ตอนนั้นก็มีหมดแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อธิบายอะไรให้ไหมฮะ
อธิบายเลย
ถ้าสมมติว่า ในอดีตเนี่ย ผมพาคุณผู้ชมเนี่ย ไปเกาะกลางน้ำแห่งหนึ่ง
ครับ
ที่อยู่ห่างจากบ้านคุณเนี่ย300กิโลเมตร
อืม
นะฮะ300กิโลเมตร
ครับ
ครั้งแรกที่ผมพาคุณไปเนี่ย ผมพาคุณขี่จักรยานไป
อืม
นะฮะ คุณเนี่ยขี่ไปหลายรอบเลยขี่ไปไอ้เกาะกลางน้ำเนี่ย
อืม
แต่ครั้งล่าสุดเนี่ยห่างไป54ปี
ครับ
ผมจะพาคุณไปอีกรอบหนึ่งคราวนี้ผมให้คุณขี่โดรนไป
อืม ต่างนะ
คุณว่ามันต่างกันไหม
ผมว่าต่างนะ
มันต่างกันนะฮะ คราวที่แล้วไป Saturn V กับยาน Lunar Module Eagle นะฮะทุกอย่างไม่เหมือนทุกวันนี้
อืม ครับ
ทุกวันนี้วิวัฒนาการดีกว่ามากทุกคนบอกเอ้าก็วิวัฒนาดีกว่ามากมันต้องชัวร์กว่าดิมันต้องแน่นอนกว่าดิ มันคนละตัวเลขเลย มันคนละปัจจัยมันคนละสภาพแวดล้อม
ถูกต้องครับ
ไอ้เครื่องมือที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็ เร็วขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
สุดท้ายการที่จะใช้เครื่องมือใหม่ๆที่มีความสามารถสูงลงไปเราก็ไม่มีข้อมูลเลยนะ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องทำเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อาร์ทิมิส 2นี่จึงเหมือนกับอพอลโล 10 มากๆคือบินไปแล้วก็ไปทดสอบระบบต่างๆที่จะโคจรรอบดวงจันทร์
อืม
นะฮะ
ครับ
ไม่รู้ทดสอบถึงระบบ landing หรือเปล่าแต่ผมเข้าใจว่าไม่มีนะ
อืม
ไม่มีถึง landing แต่คือทดสอบระหว่างไปและระหว่างกลับ
ครับ
เอาให้ชัวร์ นะฮะแล้วอาร์ทิมิส
ใช่ฮะ
3นี่แหละ
ได้ลงจริงละ
จะได้ลงกันนะฮะซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในปี
ครับผม โอ้
2028 นะฮะก็ถ้าอาร์ทิมิส 2ไม่มีปัญหาใดๆ
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้น มันมีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่ยืนยันว่า สหรัฐอเมริกาและโครงการอพอลโลเนี่ยเคยไปดวงจันทร์มาตั้งเยอะแยะแล้ว ทุกวันนี้คุณหาไอ้แผ่นคุณส่องกล้องหาไอ้แผ่นสะท้อนเลเซอร์บางคนถ่ายรูปจากบนโลกได้ด้วยซ้ำไป
ครับ
ยานอวกาศของประเทศอื่นเขาก็บินผ่านเขายังเห็นฐานจอดของอพอลโลอยู่เลย ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันมีหลักฐานมากมาย
ใช่
คำตอบก็มีให้เยอะแยะมากมายคำอธิบายก็มีให้เยอะแยะมากมายว่าทำไมไปแล้วถึงไปไม่ได้อีก
อืม ครับ
ทำไมจะไปอีกครั้งมัน ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันใช้ความรู้เดิมก็ไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
อวกาศเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยนะครับ
อืม
แค่คุณโดดลงไปอยู่ในน้ำเนี่ย ให้คุณใช้ชีวิตอยู่ในน้ำอย่างยากเลย
ถูกต้อง
อวกาศยากกว่านั้น100 เท่า
ครับ
ใส่สน็อกเกิลเนี่ยลงไป แหวกว่ายอยู่ในน้ำเนี่ยคุณยัง ดำรงหรือทำสิ่งต่างๆได้ยากเลย อวกาศยากกว่านั้น100 เท่านะเหมือนที่น้องกรเคทีบอกว่าอวกาศยากเสมอ
ถูกต้องครับ อืม
ไม่ว่าเราจะไปมาแล้วกี่ครั้งก็ตามแต่
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือความก้าวหน้าหนึ่งที่เราจะจับตาดูว่า window แรกคือวันที่ 6 กุมภาพันธ์
ครับ
SLS กับยาน Orion นะฮะจะพร้อมที่จะเดินทางไปหรือไม่
อืม
นะฮะแล้วถ้าเราทำสำเร็จเราก็จะได้ส่งอาร์ทิมิส 3 ไปได้เร็วขึ้น
ครับ
แล้วหลังจากนี้นะครับถ้าเราไปได้รอบนี้เรามีข้อมูลของชุดนี้แล้วนะ คราวนี้นะการไปดวงจันทร์นะจะไปรัวๆเลย
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ย ไปทำดาวเทียมอยู่บนดวงจันทร์โคจรอยู่บนดวงจันทร์เป็นสถานีอวกาศรอบดวงจันทร์
อืม
แล้วยานที่ไปเนี่ยไม่ต้องลงพื้นแล้วก็ได้
อืม
ไปถึงก็ไปเทียบท่ากับยานนี้แล้วไปปฏิบัติงานบนนั้นแล้วมียานลำเล็กขึ้นลงได้ง่ายกว่า
ครับ อ่า
นะฮะ
ครับ
จัดการได้ง่ายกว่าจากนั้นคือจบโครงการอาร์ทิมิสเนี่ยถ้าไปถึงดวงจันทร์ได้สำเร็จนะฮะจากนี้ไปอวกาศของมนุษย์โลกเนี่ยจะเจริญก้าวหน้ากว่านี้เยอะมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นเอาใจช่วยกันครับนะฮะคนที่เชื่อทฤษฎีต่างๆก็เปิดใจซะหน่อยเถอะ นะฮะ
ขอนิดนึง
อย่าไปคิดเยอะ นะฮะ
<laughs> ครับ
ทุกอย่างมีเหตุผลมีคำอธิบายได้อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอธิบายแล้วเนี่ยมันเข้าหัวคุณหรือเปล่า
อืม
คุณทำใจยอมรับกับความเชื่อเดิมๆคุณยอมรับความจริงได้หรือเปล่าแค่นั้นเองพอยอมรับไม่ได้คุณก็เถียงข้างๆคูๆพอเถียงไม่ได้คุณก็พาออกเรื่อง
อืม
ความลับดำมืดพระเจ้านู่นนี่นั่นไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปโอ้ ตายตายตายเลิกเลิกเลิก